วันที่สิบสามเดือนสองที่เราสองคนได้เจอกันมาวันวานในวันนั้นยังจดจำอยู่ในใจก็เจ้านั้นงามเกินคนก็เจ้านั้นสวยเกินไปตัวอ้ายเป็น
ผมครับสวัสดียินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องน.นุรถไถสายซิ่งนะครับ วันนี้นะครับเรามา รีวิวรถไถเดินตามแต่งซิ่งนะครับวันนี้เรามาล้างรถนะครับ นี่ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวแรงของเรานะครับ รถไถแต่งนะครับรถไถแต่ง ท่อนี่ โหจัดนะครับ ไถนี่ เงินมาปัญหาหมดนะครับสติกเกอร์เขาครับ ถังน้ำมันสีเหลืองนะครับ ใส่สปริงซิ่งด้วยนะครับสปริงซิ่งครับ รถแรงครับรถแรง ได้ยันล้อหายนะครับ ท้ายนี่จะมีบังฝุ่นด้วยนะครับท้ายรถครับ ใส่บังฝุ่นด้วยนะครับ เราจะถ่ายให้ดูนะครับ มาล้างรถครับวันนี้ครับนี่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดของเราครับมาล้างครับ โรตารี่ของเราก็เสียนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น สายลมนะครับแต่ลมก็ออกไปแล้วนะครับ ถังลมนี่จะอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับสีชมพูครับ แล้วก็จะมีหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์ หัวเกียร์นี่สีเขียวนะครับ นี่ก็หัวเกียร์ทำเองครับตัวนี้ครับ งบน้อยครับงบน้อย อันนี้เห็นว่าจะทำลูกเตะสองนะครับ แต่ยัง ไม่มีงบนะครับ แรงจัดนะครับแรงจัดครับคันนี้ มีหนวดกุ้งด้วยนะครับหนวดกุ้งครับ หนวดกุ้งขโมยมานะครับตอนนี้ครับ นี่ครับ รถแต่งนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องน.นุรถไถสายซิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ